สวัสดีครับผมชื่อน้องเดมวันนี้ผมมาเล่น Tail, อ n d เดอร์เ don't forget วันนี้มาเล่นลองดูกันก่อนเพราะว่าผมจะได้ดาวแล้วผมจะไปที่ออส l a n d ผมก็ไม่รู้เท่าว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าผมก็เล่นไทยอย่าตายไปได้ไหมนะตู้ได้รึเปล่ n

ต้องไอ้แตรงงนี้นเย่ไปไงไปดูนะครับดูนี่นครับแล้วก็แครนั่นแล้วก็ไปเลยครับห้ามมีอะไรนะตรงนี้โอ,อ้ยยังมีอะไรนะ

ไปพี่ไปที well, ่อย่บนโต๊ะแล้ว oh, กัาแล้วก็เข้าว่ดพี่วอลทูฟอร์ม่นะครับโอเคเข้าวอลทูฟอรแล้วก็ดูฮอลแลนแล้วอ่ะเนี่ยเขาไม่ได้่าไม่ได้ก็ไปดู้ใส่แยลแลนด์าเราไปหน่อยที้ไหมใส่แกสร์บัสเตอร์ใส่ไอคอนเลนหน่อได้ไหมก็สำหรับวันนี้ผมก็ ลาก่อนแล้วครับาบาย